สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี บ๊ายบาย น้องหลีดเมื่อแล้วป่าลุงบ๊ายบายมื้ออื่นเจอกัน จ้า
เจอกัน
จ้าบ๊ายบายรถแล้วก็เบิด บ่ได้ล่างเลยผุนเมื่อแล้ว สิ่งรถมอไซค์เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยผู้นั่งถ่ายอยู่หัวนี่ โอ้ยพี่น้องเป็นตะเพงกักชงเอื้อยดีด อืมเขาเมื่อปลาแล้วมือนี้เอ้าเอ้าเห็นอะไรดี เอ้า ลีดเมื่อบ้านเมื่อนอนน้ำยาย <laughs> ดีเด้อมาก็ยังหูจักได้พี่น้องเลยพระเจ้า ติดน้องลีดน้องลีดเมื่อป้าห้องอีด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 อยู่ สบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เปิดภาพมากะ อยู่คันน้องน้ำน้องก็เต็มน้องแต่ว่าน้องก็ใสแล้ว เบิ่งคือบ่ใสแต่ว่าไปเบิ่งใกล้ๆน่ะน้ำใสแหละได้พี่น้องเอ้ย น้ำใสแล้วก็ปล่อยปลาไปแล้ว <laughs> จักสิเป็นอะไรแหละ ก็ไผ่ที่เขาปลูกนะ กันยังเขียวอยู่เนาะยังบ่ทันได้ปรุงใบดอก พอเพิ่งปลูกไปบ่โดนถาเบิ่งอีกจักเดือนหนึ่ง ก็น่าสิติดอยู่ตี้ รดน้ำมันอยู่ได้แต่ละมื้อก็รด บ่ได้ก็มาแต่ลกหญ้าพี่น้อง หญ้าลาย ได้เลย เอาเงินมาให้ทำแม่ไปทำบุญพี่น้องมาอื่น ไปหันค่ะ แม่ก็สิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ไป จักหลายเทื่อเฮากับเมื่อใส่อยู่พุ่น
มาเสียงหัวใจ
เออ เทื่อก็อยู่น้ำโมงนี่ก็มีบ่
นี่ยังพอ
เออ พรุ่งนี้วันพระใหญ่พี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านน้ำมูกมันใกล้ดี
อืม ไปสิ่งเมื่อ เอาหลีเมื่อป้าแล้วแม่ยากับเมื่อแล้วพุ่น รีบเมื่อแล้วพี่น้อง เป็ดไก่ก็กินเขาอยู่พันน้องผู้พี่น้องแซวๆอยู่ ป้าดเป็นลายยังเนาะท้องฟ้านะพี่น้องผู้ป้าดโถ ลายเก็ดงูบ่เนาะ เถียงนาน้อยอยู่กันสองผู้เมียบัดนี้แม่ย่ากับเมื่อน้องหลีกับเมื่อ <laughs> กันสองคนเก่า สอนเครื่องบัวผู้ เต็มต้นม่วงแล้วป้าลุงเอ้ย จ้าเครื่องปันไดสิเป็นหมาอยากกินหนึ่งหมกบวบจำแจ่วดิ เจียวปลาแดก หุ่งก็ได้ งามอยู่เป็นหมากอยู่เด้ปีนี้ แต่ว่าต้นนี้นั้น คือเป็นนั่นนะแท้ เป็นสองหมากหนึ่ง จะได้กับไข่กว่าปีกายอยู่ดอกหุ่งก็ได้ บ่ได้ก็ลกหญ้าออก นะคันมีเวลาก็ได้ลกพี่น้องหญ้าก็ได้ <laughs> ถ้าบ่มีหญ้าบ่แถวไหหน้านะมีไร มีหลายโพด <laughs> แต่บ่มีเวลาลกมันนั่นแหละ คือเฮาก็ก้มหลายก็บ่ได้ ทับแล้ว ใครแต่ว่าดำหน้าแล้วปีนี้นะ ใครแม่นยังดำหน้าบ่แล้วนะโอ้ยยามบ่ได้ดำหน้าอยู่ ก็ยังโชคดี ที่ว่าช่วงดำหน้าท้องยังน้อย โอ้ยเป็ดพาลูกขึ้นมาแล้วผู้แซวๆอยู่พี่น้อง บรรยากาศดีดียามแรงๆ เด้ผู้ ลังมาแซวๆแม่ แม่เป็นผู้นำทางลูกตามก้นตามหลัง จะปุ๋ยก็ล่ออยู่แล้ว อยู่อยู่หน้าจนสิ้นเนาะ บุคิดจะเข้าเมื่อบ้านเลยมาอยู่ได้อยู่หน้าเลย นะบดาวลกกองกองอยู่ลกออกกับมันกะ ใครแน่อยู่เบิ่งเขากะ ลงลกแต่ สามโมง จนหอดหกโมงพี่น้องเลย ลกไปนี่แหละใครกวน ปล่อยเวลาว่างเปล่า ขนาดลกก็ยังบ่เบิดเนาะมันน่ะนะเด้ มันหลายหญ้านี่มันก็ขึ้นก้อนเขาอีกรู้สูงกว่าเขาอีกเลย ก็ห้องหญ้า โอ้ย ป้าดถูกมันหยาบแท้นี่นะ เห็นแล้วก็อยากลก
กินข้าวแลงเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงสองผัวเมียมื้อนี้
เอาบวง สบายดีพี่น้องมาต่อกันกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน ข้าวแลงเขากับบ่มีหยังหลายมากมายพี่น้องเอ้ยมีต้มหน่อไม้จ้ำแจ่วปลาแดก แล้วก็ปิ้งชิ้นแห้งแล้วก็ลาบเทา ยังมีอ่อมหอยอยู่สามมือสามปาบเลย
สบายดีพี่น้อง
เอาแล้วแต่สิกิน
ตามใจเลือกนะมากินตัวใดก็ได้
กินง่ายๆพี่น้องเลย
ฮอดได้พี่น้องเอ้ย อากาศแบบคือเอาเอาเนี่ยมันเอาอย่างเนาะ
เอาให้ปวดบ่
อยู่
น่าก็หยุดกินเฮ็ดมือนี้เลยนี่เนาะ
อืม
ว่ายังได้กินอยู่
มันฉีกยังคืออย่างแท้
จังหวะอยู่ เอาได้น้องกันเด้อป่าลุง
เหลือสองคนพี่น้องเอ้ย สามคนยังพูดอยู่ท้องอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ
อืม มาว่ารอกันเลย แบบแบบรอ โงพันปีไปเลย
อืม
ต้องย่างย่างไม่แหมๆนะ
คือว่าเบิ่งสิ่งงามคือว่า
อืม อยู่ยังง่ายสองผัวเมียติดละคร สองวัน
อยู่ข้างหน้ากับบริคิดของบ้านด้วยนะ
สบาย
อืม มันชินกับการอยู่หน้า
สบายดีสบายใจไม่ได้ยินเสียงใครเลย ไม่ได้เสียงแกแต่ห้องใช้ของงา อยู่แบบนี้ก็สบายใจดีพี่น้องบ่วุ่นวาย เพราะว่า อย่างหนึ่งอะเฮากับคนหนึ่งที่มักอิสระมักความเงียบสงบ ไปเป็นยามนะแบบ เราไปเล่นก็เล่นเป็นยาม แต่ว่าที่จริงลึกๆแล้วคือมักความเงียบสงบ มักความเป็นส่วนตัว
บ่วุ่นวายกับไผบ่ให้ไผเดือดร้อน
อืม พอ
เออ ชีวิตบ่ได้ติดหนี้ติดสินกัน ความสุขเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นหนี้เป็นสินนะก็บ่รับเอาเลยนะ
ตามจริงเฮาคนหนึ่งที่ บ่กล้ายืม เงินไผหลาย ขนาดยืมต่ำพันหนึ่งเท่ากับ คิดหนักเลยนะ
มันเมื่อกี้นะเราเคยยืม ว่ายืมมาแล้วเป็นถูกของ ถูกยัง เมื่ออันขออนุญาตได้ไหม โอ้ หาเงินใส่เข้าบ่ทัน
บ่มีเงินน่ะบ่กล้าฮอดกายเขา กายแล้วเขาจะถาม จักสิตอบว่าจั่งใด มีเราก็ มีก็กินส่ำมี เก็บก็เก็บส่ำเก็บได้เก็บ สิ่งของก็ซื้อส่ำที่ซื้อได้ แล้วก็บ่เป็นทุกข์ดี แล้วก็บ่ได้คิดอิจฉาไผพี่น้อง คือจริงหลักๆคือความเรา บวกกับบ่ได้คิดอิจฉาไผ แฮ่งแบบไผสิมีหยังก็อันนั้นก็คือของเขาก็คิดว่าของเขาบ่แม่นของเราบ่ได้คิดว่า อยากได้คือผู้นั้นอยากได้คือผู้นี้ถ้าวาสนาเรามีหรือว่ามันฮอดเราอาจสิได้ นั่นแหละ
ปลอบใจตัวเองบ่
เออบอกกับเราเองว่าถ้า อันเรามีวาสนาเราฮอดอาจสิได้คือเขาถ้า บ่ได้ก็บ่เป็นหยังก็บ่ได้ว่าเราสิไป บืนจนว่าอันนั้นบ่ เอาส่ำเจ้าของสู้ไหวก็พอแล้ว นั่นแหละพี่น้อง
เงินนะฮะ คันเราบ่กิน คันเราบ่ไปเล่นไปเที่ยวมันมีได้เก็บ คันแม่นเราไปติด วงกอบวงการเที่ยวนะโอ้ เที่ยวกินนะ
มันอยู่นำกันครับ บ่ค่อยมักเที่ยวบ่ได้ค่อยไป
อืม
คือเงินน่ะส่วนหลาย ได้ซื้อก็ซื้อญ้อนเราไปเดินตลาดซื้อของมาไว้กินน่ะส่วนหลายมัน ตัวนั้น แต่ว่าเรื่องไปเล่นไปเที่ยวนี่ เราตัดออกเลยนะ
เออแต่เบอร์ไปแล้ว
อืม ในการในหัวน่ะบ่ได้คิดเลย คิดแต่ว่า
เหล้าเบียร์เป็นเดือนน่ะบ่ได้กิน
อืม
ไปกินแต่บ่เนาะไปบ้านที่เขียวอ่ะ อืม
ก็บ่ได้คิดว่า มันก็บ่ได้สำคัญปานนั้น สำคัญสิ่งสำคัญก็คือ อยากมีเงินเก็บไว้พอใช้จ่าย
งานจำเป็นเนาะ
อืม สิ่งจำเป็น เพราะว่าเหล้าเบียร์หรือว่าการเล่นการเที่ยวบ่บ่ได้จำเป็นกับเรา ก็ถือว่าเราก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งของอายุส่ำนี้นะ เราจะหาปีแล้วเด้พี่น้อง
ใครได้บ่
อืม คิดคิดเห็นคุณค่าของเงินย้อนว่า แต่อยังน้อยเราก็บ่ได้มีพอใหญ่มาแล้วพอหาได้เราก็เก็บไว้พอได้ซื้อได้จ่าย แต่เข้าไปวัยรุ่นนะแม่นอยู่แล้วยังบ่ทันรู้จักหยังก็เล่นก็ไปคือคือหมู่แหล้ว เรื่องปกติเห็นเนาะเด็กน้อยวัยรุ่นขึ้นใหม่
เขามีของไม่กลัวไหมความคิดกับเตรียม ไม่ลูกอีกบันแห้ง
ก็คือ เฮาน่ะบ่มีหมู่ หมู่น่ะตัดไปเลย หมู่บ่มี เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ บ่มีหมู่อยู่แล้ว
มีอะไร ก็มีเรื่องของบริษัทนี้กัน ปานนั้นก็
บ่ได้สนิท บ่มีหมู่ที่สนิทที่สุดบ่มี หมู่ในบ้านนะแม่นเขาเจ้าก็ไปอันนั้นแล้ว
งานไฟ
พอมีครอบมีครัวแล้วเขาเจ้าก็ ไป อยู่ไปกินไปพี่น้องตามตรงไหนตรงหน้าเลยล่ะ เอาความสบายใจไว้ก่อน
อยากกินโอวัลตินยันไผ่หมด จะโอวัลตินกินปะ
ได้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชม อะไรพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อสำบายดีคลิปนี้ก็